ครับพอดีที่มา มาเบิ่งชีวิต ของคนค้าขายนะครับขายก๋วยเตี๋ยว รถก๋วยเตี๋ยวคันนี้น่าจะประมาณเจ้าปีวะ ห้าสิบปีป้ารถ เอาเป็นว่าฉายารถก๋วยเตี๋ยวพันปี ด้านหลังครัวคือจะร้านหลังครัวนี่ก็จะเป็นแบบอ่าเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ ครับ เจ๊ก็ก็จะเริ่มหั่นหมูนะครับ อันหมูที่เห็นนี่คือจะเป็นหมูกรอบนะครับ เป็นหมูกรอบด้วยนี่ วันหนึ่งขายเยอะไหมเจ๊หมดเยอะไหม
ก็
เป็น
เยอะอยู่
เหรอ
สองกะละมังเนี่ย
สองกะละมัง
อ่า แล้วก็ลูกชิ้นก็วันหนึ่งก็ประมาณเจ็ดแปดโล
ป่าก็ ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย
ก็พอสมควรเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ
เนอะ
<laughs> ขายได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
โอ้ยดีแล้วครับเนาะ
อืม
อันนี้มีดป้องกันตัวป่ะมีด
โอ้โหเยอะแยะหมดเลย
ป่ะโทษ
คมบ้างไม่คมบ้าง
<laughs>
<laughs> สลับกันใช้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปดูหม้อทอดหม้อทอดหมู
กระทะโน่น
แล้วก็จะเป็นออกมาเป็นแบบนี้เป็นแผ่นกรอบ นี่ครับ นี่เลย โอ้โห เดี๋ยวมาดูวิธี ทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเจ๊ครับบอกเขาบอกว่าไอ้หมูกรอบเนี่ยมันจะมีเฉพาะของเจ๊ร้านนี้ร้านเดียวใช่ไหมหมูกรอบแบบเนี้ย
ใช่ ไม่มีเฉพาะพี่น้องไงพี่น้องเก๋อะ
อืม นะ
หมายถึงพี่พี่ชายพี่สาวมีมีขายอยู่แต่ว่าไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งข้างนอกไง
อันนี้มันกรอบ อืม ธุรกิจครอบครัว
เออเศรษฐกิจครอบครัวไม่ได้ส่ง คนนอกเลย
อ๋อแม้แต่ลูกชิ้นก็ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
โอ้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะไปดู ทอดหมูกรอบเสร็จแล้วตอนเย็นเราจะไปดูบรรยากาศที่ว่า ตั้งร้านยังไงขายยังไงโหแล้วเดินไปจากจากนี้ไปถึงนู่นใช้เวลานานเท่าไหร่ <laughs> โอ้โอเคครับเดี๋ยวไปพ้อกันครับทอดยังไง เจ๊ก็จะเริ่มลง โอ้โหป้าทีโทต้องต้องต้องน้ำมันเดือดๆเลยเหรอ
ต้องเดือดเดือดถ้าไม่เดือดหมูมันจะแข็ง อืมหมูมันจะบอกว่าเหมือนโดนน้ำมันอมอ่ะ
อ๋อ เนอะ
เนี่ยต้องเดือดปุ๊บมันจะฟูเลยไง ถ้าไม่เดือดไม่ได้นะต้องให้เดือด ต้องให้มันเดือดเดือด
เสร็จแล้วก็เตรียมย้าย
เนี่ยแล้วก็เราก็คนไปเรื่อยๆนี่ไง
อันนี้หมูกรอบนะครับ
หมูกรอบ
หมูจากหมูหมูหมู หมูที่เขาสับสับเป็นไอ้นี่ก่อนสับเสร็จแล้วก็ไปหมัก
ใช่ สับบดเอามีมีเครื่องบด
บดเสร็จแล้วก็
บดแล้วก็ไปผสม ผสมรากผักชีพริกไทย
อืม
แล้วก็เครื่องปรุง เกลือ น้ำปลา
โอ้
ไข่แป้งหลายอย่างหลายอย่าง
ปาดตัว โหจะใครจะทำต่อไปเนี่ย
ไม่มีอะสิเนี่ย หาคนทำต่อไม่มีเลย
โอ้
ยากทำยาก ทำไม่ดีก็แข็งด้วยนะ
เนี่ย
อืม กว่าจะได้มานะ ไม่ดีมันจะแข็งอ่ะมันมันจะไม่กรอบนะนี่
อืม
ทอดใหม่ๆกรอบร้านไม่ค่อยสวยนะ
ยังไง อืมนั่นแหละ
เป็นร้านรถเข็น
ร้านร้านร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งลูกทุ่ง
เออลูกทุ่ง
อืมแต่ว่าโอ้โห
ร้านรถเข็น
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ใช่ไม่ได้มีร้านไม่มีในไม่มีที่ไม่มีบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ขายมานานแล้วเหรอตั้งแต่ตั้งแต่โอ้โหจำความได้นน
สี่สิบปีแล้วอ่ะ
พูดอ่ะปาด ครับ
เออ
ระยะการเดินประมาณกิโลได้ไหม กิโลหนึ่ง เกือบกิโล ปัดโธธรรมดาที่ไหน อือหือ โอ้โห ระยะการเดินผมว่าประมาณสองกิโลได้มั้งจากบ้านมานี่
แวะเติมพลังแล้วครับ เรียบร้อย ไปร้านไอ้ต้อมอีกร้านหนึ่งดีไหมเนี่ย
นี่จากที่บ้านมานี่นะยังยังยังไม่ถึงร้านเลยนะครับยังไม่ถึงที่ตั้งเลยนะ ไกลทีเดียว สุดยอดเลยจริงๆนะ สามสิบกว่าปีแล้วที่ทำมาแบบนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้
เออโล่งแล้ว ที่นี่แน่นอน
ถึงแล้วครับ ที่ละที่ตั้งร้านก็จะประมาณนี้ เราจะดูว่าเขาจะเอายกรถขึ้นยังไงประมาณนี้ นี่ครับที่ตั้งเรือมาผมว่าประมาณสองกิโลกว่า
เฮ้ย ปะ ไปเตะบอลนะ ไหวเปล่าเล่นไหวเปล่า
น่าสนใจครับชีวิตการทำงาน
วันนั้นมีแข่งที่เราได้ไปเขาเปล่า ที่มีแข่งอ่ะ ไปด้วยเหรอ ไม่เรียกเราบ้างอ่ะ
ทุกวันเอ่อเป็นระยะ เป็นกลายเป็นงานประจำไปซะแล้ว ครับมาดูช่วงบรรยากาศเวลากลางคืนช่วงเย็น จะเริ่มขายได้ประมาณสักหกโมงขึ้นไป จนจะถึงประมาณ เที่ยงคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเล็กให้ไม่ถั่วใช่ป่ะ
ช่วงเย็นคนจะเยอะครับคนจะทยอยมาเรื่อยๆครับ คันมีโอกาสก็ไปทั้ง คนก็อย่าลืมด้วยครับเด้อแวะอุดหนุนเพิ่นน้ำแน่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวท่าเรือนะครับอยู่บ้านท่าเรืออยู่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีท่านไปมามาแวะนะ ก็ลองไปอุดหนุนเพิ่นเบิ่งนะครับ คนสู้ชีวิตบ้านเฮาครับ จากบ้านมาก็มาตั้งหลักปักฐาน นะครับมีครอบครัวอยู่ทั้งพี่เพิ่นก็ ขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่โอ้ยโดนแล้วครับตั้งแต่สมัยตะกี้ผมก็ คือกันนะครับก็ขายคือกันกับเพิ่นนี่ล่ะ แต่ว่าก็ ทางไปทางมันงานไปงานมันเนาะครับเนาะเออก็ขายมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่กันละตั้งแต่โดนนะ บรรยากาศจะเป็นแนวนี้ครับบรรยากาศก็ช่วงยามแลงกลางคืนก็คนก็สิมาเรื่อยๆครับบ่บ่ บ่บางบ่ได้มาเรื่อยๆก็ขายได้เรื่อยๆครับ อืมขายได้ยุ่งแน่ เออว่างแน่นั่งพักแน่ก็ตามนั้นแหละครับอืม บรรยากาศก็สิบ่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 ถึงกับ เมื่อยปานใดครับก็เฮ็ดไปได้เรื่อยๆนะครับเนาะ คันมีโอกาสก็จังว่านะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ต่อสู้กับชีวิตแบบนี้ครับกับทำมาค้ากินทำมาค้าขายนะครับเนาะ เออเป็นกำลังใจให้คือกันครับ บ่ว่าจะเป็นทางบ้านเฮาหรือจังใดก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ